สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาชมการแยกต้นอ่อนของ บัวฟ้าสุคนธ์นะคะ ในการเตรียมดินที่เราจะแยกปลูกเนี่ยนะคะ ก็โรยด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร 15 15 15 หรือ 16 16 16 ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถอดกอบัวออกมานะคะ ใช้มือค่อยๆแยกต้นอ่อน จากเหง้า เล็กๆเนี่ยค่ะ ไม่ใช้ของมีคมมาตัดนะคะ เพราะว่ากลัวจะบอบช้ำค่ะ นำไปใส่ในอ่างบัวที่เราได้ เตรียมดินกับปุ๋ยไว้แล้วค่ะ กรณีของร้านค้าที่ขายบัวนะคะ ซึ่งในการแยกของร้านค้าเนี่ยอาจจะแยก หลายกอหลายหน่อจาก เหง้าเล็กๆเนี่ยค่ะหลายต้น เอามาใส่กระถางเล็กๆเพื่อที่จะรอจำหน่าย ทางร้านค้าก็สามารถใส่สารขจัดหอยไปได้นะคะ ร่วมกับปุ๋ย ซึ่งจะไม่ทำลายปลาที่เลี้ยงกับต้นบัวนี้นะคะ แต่ในกรณีที่เราปลูกประดับภายในบ้าน ไม่กี่อ่าง ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีค่ะ แค่คอยเก็บหอยทิ้ง ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เมื่อแยกต้นอ่อนนะคะ เราก็ให้นำมาวางชิดขอบริม แล้วหันหน้าปลายยอดไปตรงกลางนะคะ เพื่อให้การเจริญเติบโต ไป อีกด้านหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า บัวพันธุ์นี้เป็นบัวลูกผสมระหว่างบัว ฝรั่งกับบัวพันธุ์บัวเผื่อนนะคะ วางดินเหนียวทับหน้ากอบัว อันเล็กๆนี้นะคะ เพื่อไม่ให้รากลอยค่ะ เติมน้ำแล้วยกลงมา ใส่ไว้ในบ่อปูนซีเมนต์นะคะ เพื่อพัก บัวให้มีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นกว่าเดิม ถึงค่อย ยกลงไปแจกจ่ายให้เพื่อนฝูง หรือนำไปจำหน่ายได้นะคะ